พระเจ้าใหญ่พุทธไสยาสน์ เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ ประจำวัดผาสุการาม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2508 โดยแรงศรัทธาของชาวบ้านและคณะสงฆ์ เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน
แรงบันดาลใจในการสร้างมาจากพระพุทธไสยาสน์วัดโพธิ์ กรุงเทพมหานคร ซึ่งมีความงดงามในแบบศิลปะรัตนโกสินทร์ โดยคณะกรรมการวัดได้ศึกษาแบบและย่อขนาดจากต้นแบบดั้งเดิมที่มีความยาว 46 เมตร เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่และบริบทท้องถิ่น
การก่อสร้างเริ่มต้นในสมัยพระครูนพกิจโกศล เจ้าอาวาสองค์ที่ 3 ผู้เล็งเห็นว่าวารินชำราบยังขาดปูชนียสถานสำคัญ จึงริเริ่มโครงการและประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2508 โดยมีพระเทพมงคลเมธี เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน ใช้เวลาก่อสร้างจนแล้วเสร็จในปี พ.ศ. 2510 และมีการตกแต่งเพิ่มเติมจนสมบูรณ์ในปี พ.ศ. 2520
ช่างผู้ก่อสร้างหลักได้แก่ นายคูณ ศิลปกิจ และ สท.คำเม้ง โดยนายคูณเริ่มต้นงานก่อสร้าง ส่วน สท.คำเม้งดำเนินการแก้ไขและตกแต่ง จนได้รูปลักษณ์ที่งดงามเป็นที่พึงพอใจ องค์พระยาว 17 เมตร ประดิษฐานในปางสีหไสยา พระพักตร์หันตะวันออก พระเกศาทางใต้ พระบาทไปทางเหนือ แสดงปางปราบอสุรินทราหู ซึ่งสื่อถึงการลดทิฐิและความถือตัวด้วยพุทธปัญญา
คำว่าพระเจ้าใหญ่ในวัฒนธรรมอีสานมิได้หมายถึงขนาดเพียงอย่างเดียว หากยังสะท้อนถึงพลังศักดิ์สิทธิ์และสถานะทางจิตวิญญาณที่ชุมชนให้การเคารพสูงสุด องค์พระจึงเป็นทั้งงานศิลป์ ศูนย์รวมศรัทธา และสัญลักษณ์ความสงบทางใจของชาววาริน